อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เที่ยวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
เที่ยวเลย
คุณลูกค้าคะ
ผมจะมาเที่ยว
ไอ้
ผมจะเที่ยวเลยน้องมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ติ๊บที่หลังติ๊บที่หลัง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ยคุณรอมานานแล้วเก๋ชลดาเนี่ย น้องมาเลยเที่ยวเลยเที่ยวเลยลูกนี่วางเลยติ๊บ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณขาทำไมคุณเป็นผู้ชายตะกาตะกามอย่างนี้นะคะ
โอ้โห ของดีสักขนาดนี้
คุณลูกค้าไม่เลือกหรอคะเรามีให้เลือกหลากหลายนะคะ
อะไรฮะเลือกคุณเลยฮะคุณเก๋
ค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเก๋โอโมฟิลแฟนจริงใจเบิ้ลได้ค่ะ
เบิ้ลได้ชัวร์หรือเปล่าชัวร์ไหมเดี๋ยว เบิ้ลได้ชัวร์หรือเปล่าฮะคุณเนี่ยคุณไม่ได้กลัวผม
เจ๊เอาไงดีคะ
เดี๋ยว
คุณไม่ได้กลัวผม ผมเปล่าโดนตัว ผมมาเที่ยวฮะผมเป็นลูกค้า
เอางี้แล้วกันนะคะเอาห่อมือคุณไว้ก่อนค่ะ
คุณไม่ได้กลัวคุณเก๋ครับผมพร้อมแล้วฮะ
ค่ะ เชิญขึ้นเตียงเลยค่ะ
ช่วยเรียกผมว่าผัวข้าผัวขาอะไรอย่างเงี้ย
ผัวขาเชิญขึ้นเตียงค่ะ
โอ้โห เหนื่อยไหมคะวันนี้ผัวข้าผัวขา
เหนื่อยไหมคะวันนี้ผัวขาผัวขา
อยากผ่อนคลายไหมคะผัวข้าผัวขา
อยากผ่อนคลายไหมคะผัวขา
ขอบคุณครับพี่เก๋ ขอบคุณจริงครับ
เชิญค่ะ
ครับ
ขอเป็นแบงค์จริงได้ไหมคะอันนี้ไม่เอาได้ไหมคะ
อะไรฮะ
ขอที่เป็นอันจริงได้ไหมคะ
อย่านะคุณไปพูดอย่างนี้มันให้นะคะ
ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา ผมยอมหมดเนื้อหมดตัวเพราะผู้หญิงครับ